กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศวันนี้ สิบเก้า พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนมีลมแรง อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส พร้อมกับมีลมแรง โดยมีอากาศเย็นในตอนเช้าในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง พายุโซนร้อนกำลังแรง มานยี ซึ่งอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะไหหลำ ประเทศจีน ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายน โดยมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ จึงขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปยังบริเวณดังกล่าว ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทาง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเวลา หกนาฬิกาวันนี้ ถึง หกนาฬิกา วันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าพร้อมลมแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยพร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยพร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ สามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วนพร้อมกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง